สวัสดีครับ พบกันกันอีกแล้ว วันนี้จะมาพูดถึงตัวละครที่จะมาในอนาคตนะครับผม ซึ่งอ้างอิงจากเกมจากเว็บ พี ซี เกม ดอท คอม จะถูกหรือผิดยังไง อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับผมนะฮะ ตัวแรกของเราก็คือโทมา เป็นลูกน้องของอายากะ และเป็นเพื่อน ผู้ใช้หอกไฟ มาในแพท สองจุดสอง น่าจะเป็นตัวละครสี่ดาวนะ ถ้าจะไม่ผิด หลังจากตัวนี้ก็จะเป็นกูโล กาโล น่าจะว่าโกโล ใช้ธนูธาตุหินนะครับผม มาในแพท สองจุดสอง เหมือนกัน ส่วนกี่ดาวนั้น ผมไม่ทราบ เพราะไม่ได้บอกไว้ในนี้ หลังจากนี้จะเป็นก็ อ่า ยาเอมิโกะ ใช้เวทธาตุสายฟ้านะครับผม มาในแพท สองจุดสอง เขาบอกว่าคริสตัล น่าจะเป็นลูกแก้วเวท ตัวต่อมาหลังจากยาเอะก็จะเป็นอาราทากิอิโตะ ตัวนี้มาในแพท สองจุดสาม นะครับผม มาใน storyline เป็นผู้ใช้ธาตุหิน ส่วนอาวุธไม่มีระบุครับผม อันนี้ภาพประกอบไปเฉย อันนี้ผมอ่าน ตัวต่อมาผมจะอ่านว่า เยเหลิน เยเหลินแล้วกันผม เป็นตัวละครที่มาจาก Honkai Impact น่าจะมีการ collab กันในอนาคต ตัวต่อมาก็คืออายาโตะนะครับผม ซึ่งเป็นพี่ชายของอายากะ เป็นผู้ใช้ทั้งหอกและดาบ น่าจะเป็นธาตุน้ำแข็งเหมือนน้อง ชุดก็บ่งบอกอยู่ ไม่น่าพลาด ไม่บอกแพทด้วย ตัวต่อมาเดนเซล อ่านงี้แล้วกัน ไม่มีข้อมูลชัดเจน ไม่มีทั้งธาตุและอาวุธ แต่ดูจากท่าทาง น่าจะเบียวเหมือนกันกับฟิตนะครับผม <laughs> ต่อมาก็โลลิยูจิน ตัวนี้ในนี่บอกว่าใช้หอกเป็นหอกธาตุหิน เป็นตัวละครสี่ดาว เหมือนแวมไพร์มากเลยนะ มาแผ่นไหนไม่บอก ต่อมาก็คือเซียน อาเมคา นกกระเรียนสีฟ้านะฮะ ตัวนี้ใช้ดาบมือเดียว เป็นธาตุน้ำแข็ง มาตอนไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ผมชอบตัวมาก ตัวต่อมาเลย ใบซู อ่านถูกไหม ไม่รู้ ตัวนี้ไม่มีบอกอาวุธ แต่ไม่น่าพ้นผู้ใช้เวท เป็นธาตุพืชตัวเดียวในเกมที่โผล่มานะครับ อาจจะมาในเร็ววัน ต่อมาด้วย ผมอ่านว่าซีโน่แล้วกัน ตัวนี้ใช้หอกครับผม ส่วนธาตุไม่มีการระบุนะครับผม มาแค่นี้จริงๆ คู่แฝด ลีเน่แอนด์ลีเน็ต อืมคู่นี้ก็ไม่บอกอาวุธเหมือนกันนะฮะ ผมก็ไม่เห็นบอก แต่ก็น่าสนใจนะ ว่าจะเล่นกันยังไงนะเขามาสองตัว ต่อไปไอแอนซัง ผมอ่านอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้จะอ่านว่ายังไง เป็นผู้ใช้ไฟไม่ระบุอาวุธ ไม่แน่ ในอนาคตอาจจะมีคนใช้กำปั้น <laughs> นี่มันสูบบุหรี่ด้วยนะ ตัวต่อมาเลยหนึ่งในผู้บริหารฟาทุยอันดับที่หก ผมอ่านว่าสคามเมาส์แล้วกัน แหมหน้าตาโรคจิต ใช้ลูกแก้วสายฟ้าท่าสายฟ้านะผม <laughs> ตัวต่อมาเลยหนึ่งในผู้บริหารฟาทุยเหมือนกัน โดโตเล่ เป็นผู้บริหารอันดับที่เจ็ด ไม่บอกอาวุธเหมือนกัน โรคจิตด้วย ตัวต่อมาอ่านว่าภูซิลล่า ไม่บอกอาวุธ เป็นหนึ่งในผู้บริหารฟาทุย แต่ตอนนี้อยู่ที่อันดับที่ห้า น่าจะเก่งมาก ไม่น่าใช่ตะกากแน่นอน เอาละฮะ ก็หมดทุกอย่างนะครับที่เราพูดไปเมื่อกี้ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาด้วย นี่อ้างอิงจากเว็บล้วนๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ปิ้ว